สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการสอนพารวย เราจะมาเขียนข้อคิดกันว่า สิ่งใดที่เราทำได้ แล้วให้ทำต่อไปหรือสิ่งใดที่เรายังทำไม่ได้ ก็หมั่นฝึกฝนให้ตัวเองนั้นกลับมาพลิกชีวิตได้เช่นกัน เรื่องต่อจากนี้คือการที่เราจะได้มาเขียนกับความคิดที่เราสอดคล้องกับชีวิตเราด้วยตัวเอง มีชีวิตหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือคุณโอปราห์วินฟรีย์ ซึ่งบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อสหรัฐอเมริกา อเมริกัน ซึ่งเธอได้โดนลวนลามตั้งแต่อายุแปดขวบ แต่เธอก็ฝ่าฟันให้ชีวิตเธอนั้นกลายเป็นชีวิตที่ดี ต่อหลังจากนั้นเธออายุสิบสี่ปี เธอได้มีลูก แต่ดันโชคไม่ดี ลูกนั้นเสียชีวิต ต่อมาพี่ชายของเธอก็ได้ติด ได้เสียชีวิตไปกับโรคเอดส์ ซึ่งชีวิตเธอค่อนข้างที่จะย่ำแย่สุด ชีวิตเธอค่อนข้างไม่ค่อนข้างหรอกครับ แย่สุดๆที่เสียอะไรไปหลายอย่าง แต่ชีวิตเธอก็ฝ่าฟัน เข้าแข่งขันโต้วาทีในการพูด กับหลายๆการแข่งขัน แต่เธอก็ฝ่าฟันมันมาได้จนมีวันหนึ่งเธอได้ชนะ ซึ่งเรื่องนี้ผมมาเล่าทำไม ผมอยากเล่าให้ฟังว่าการที่เราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง โดยให้เรานั้นเป็นคนอีกคนหนึ่งที่จะมีความมุ่งมั่นให้ทำแบบที่ใจตัวเองทำได้บ้าง เอาล่ะถึงไหนแล้ว ฝ่าฟันจนเธอประสบความสำเร็จ แล้วเธอเข้าวงการของความบันเทิง ที่ทำให้ผู้คนนั้นได้ร่วมสนุกไปด้วยกัน แต่ก่อนเธอจะเข้ารายการนั้นก็มีคนปฏิเสธเธอมากมาย และก็เยอะจริงๆ จนมาอยู่วันหนึ่งเธอได้เข้าวงการบันเทิงอย่างสาสมใจ แล้วเธอก็ทำมันออกมาจนถึงทุกวันนี้ เห็นไหมล่ะครับว่าคนยิ่งใหญ่เขาไม่หยุดที่จะยอมแพ้ เขาสู้มั่นอย่างเชื่อ ความเชื่ออย่างแรงกล้า จนทำให้เขานั้นพลิกชีวิตกลายมาเป็นคนร่ำรวยได้ สิ่งสิ่งนี้ผมจะบอกทำไม ผมอยากบอกครับ เพราะผมกวนตีนคุณ ขอบคุณครับ